หวัดดีจ้า มาอีกแล้ว มื้อนี้สิพาเฮ็ดอาหารฝรั่งจ้า เห็นบ่ เฮ็ด บ้านเขาเอิ้น potato bake กะมีมันฝรั่ง หัวหอม แล้วก็มันบ้านเฮาน่ะจ้ะ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดว่ามันเป็นจั่งใดอาหารฝรั่ง หมู่เพิ่นสิมากินข้าวนำทุกวันศุกร์ เฮ็ดเลยเนาะจ้ะ เฮาก็เอามันฝรั่งนี่ใส่วางไปเป็นชั้นเป็นชั้นเลยจ้ะ อยู่นี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะ ก็หยังเลี้ยงลูก ทำความสะอาดบ้าน ค่ำมาก็เฮ็ดแลงเฮ็ดงายเนาะ ดูแลบ้าน แม่บ้าน พอเฮาใส่มันฝรั่งไปแล้วจ้ะ เฮาก็เอาอันหัวหอมใหญ่ หัวหอมใหญ่ ใส่เข้าไปเทื่อละชั้น พอเฮาใส่หัวหอมเข้าไปแล้ว เฮาก็เอามันน่ะ มันหวาน มันแก้วบ่ บ้านเฮาเอิ้นมันแก้ว ก็โรยเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง มื้อนี้มีเวลา มื้อนี้มีเวลาจ้ะ ลูกไปอยู่นำปู่กับย่า ก็เลยมีเวลาเฮ็ดวิดีโอ บ่มีหยังหลายจ้า ชีวิตเมืองนอกก็จั่งซี้ล่ะ อยู่กับลูกกับเต้า เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า คนเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานไป ใส่จนมันเต็ม เต็มอันนี้ล่ะจ้ะ เต็ม เขาเอิ้นอิหยังดอก ใส่เทื่อละชั้น เทื่อละชั้น ฝรั่งเนาะ บ้านเฮาอันนึ่ง หรืออันเผากิน อันนี้เขาอบมัน ซั่นว่าฝรั่ง พอเฮาใส่มันใส่หยังเสร็จแล้วก็ใส่ครีม ครีมน่ะจ้ะ ลงไป เทลงเลย มันจะเนี่ยอ้วนๆ ก็ย้อนมันอ้วนเนาะฝรั่ง ของอ้วนคักๆ ใส่ให้มันเต็มมันเลยจ้ะ นี่แล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้ะ กลับมาที่ก็ใส่อันเตาอบ ให้เบิ่งเฮ็ดหยังเนี่ย เห็นบ่จ๊ะ มื้อนี้เฮ็ดมัน เขาเอิ้น potato bake เนาะ แล้วก็ไก่ สิอบไก่จ้ะ เราก็สิเอาใส่เตาอบ ไก่ อบไก่ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ